ครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้โหงานเป็นกอครับผมวันนี้กอสวยๆนะครับผมโอ้โหลูกผม <laughs> ช่วยทำงานนะฮะ อันนี้น้องเนี่ย ดูสิพดด้วงน่าจะโดนงูเห่าเป่าตาตาบอดนะฮะฝั่งหนึ่งผมก็มัวทำแต่งานหมาอยู่ตามทุ่งนาครับอย่าอย่ากวนพ่อ อ่ะมาต่อกันเลยนะครับผมคำกิ่วนะครับผมคำกิ่วกอนี้ ปลูกให้เรียบร้อยนะครับผมมัดติดขอนไม้มะขามพร้อมแขวนเลยแบบนี้หนักมากนะครับผมไม้มะขาม นี่นะครับ พร้อมแขวนดูช่อใหม่กำลังออกเลยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาปลูกรับไปเสร็จนะครับผมเอาไปแขวนได้เลยนะเอาไปแขวนได้เลยคำกิ่วเป็นคำกิ่วไม้ป่าอีสานใต้นะครับผมดอกจะสีขาวอ่าชมพูหน่อยนะครับผมจะชมพูเข้มอันนี้เราเลือกเราเลือกดอกสีเข้มๆมาหน่อยอ่ะผมยกให้ดู ชึบ ใหญ่มากนะครับ กอนี้ก็ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งเช่นกันนะครับผมหน่อใหม่กำลังออกเพราะดอกเขาออกไปแล้วนะกล้วยไม้ป่าจะออกดอกแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับผมผมจะไม่โกหกเพื่ออยากขายของว่าดอกออกตลอดค่ะดอกยังไม่ออกจะไม่พูดนะฮะอันนี้ดอกออกไปแล้วนะคะผมรอดูดอกใหม่ปีหน้านะคะอันนี้บอกให้ชัดเจนไปเลยนะคะผมไม่มีกล้วยไม้ป่าตัวไหนออกดอกตลอดนะคะผมนอกจากพวกไม้ลูกพันธุ์ผสมไม้ขวดนะคะผมหรือไม้ฟาร์มนะที่เขาผสมตัวนั้นออกมาเพื่อให้ออกดอกตลอดนะคะผมอันนี้ไม้ป่าของเราผมขายไม้ป่าไม้ป่าจะออกดอกแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะผมคำกิ่วคอนนี้ออกดอกไปแล้วนะคะผมกำลังแตกยอดใหม่ผมปลูกให้นะคะผมเลือกเฉพาะกอดอกสีเข้มนะอันนี้กอนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งไปแบบนี้เลยเอาไปถึงเสร็จแขวนได้เลยไม่ต้องเสียเวลาปลูกเขาจะชอบร่วมรำไรก่อนตอนแรกๆเพื่อให้รากเขาเดินนะคะผมเพื่อให้หน่อใหม่ของเขาแตกขึ้นมานะ อันนี้กอนี้สวยเลยนำเสนอครับผมกอนี้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งใครสนใจทักแชท add ไลน์โทรมาหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ไม่ต้องเสียเวลาปลูกนะครับผมรับไปแขวนรอชมดอกได้เลยแต่อีกทีปีหน้านะต้องแจ้งก่อนนะครับผมว่าดอกเขาออกไปแล้วนะ ยังไงใครสนใจขอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะครับผมเพราะค่าส่งก็จะประมาณสองร้อยกว่าอยู่เพราะว่าหนักแล้วก็ใหญ่นะครับผม สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ